วิธีการเข้าสู่ระบบนะครับ ก่อนอื่นให้เรากรอก username และ password ของผู้ที่เป็นแอดมินลงไปก่อนนะครับ เพื่อเช็คสถานะแอดมินของเรานะครับ โดยให้สังเกตคำว่า creator ที่อยู่ทางด้านขวามือครับ ให้ทำการล็อกเอาท์ออกจากระบบเสียก่อนครับ โดยคลิกไปที่มุมขวาบน แล้วให้เลือกคำว่าออกจากระบบ ต่อไปเป็นวิธีการ add user นะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบ ECM ของเราครับ ให้เราทำการพิมพ์คำว่าแชร์นะครับ ลงไปที่ลิงก์ทางด้านซ้ายมือด้านบนครับ จากนั้นลิงก์จะพาเราเข้าสู่หน้าล็อกอินครับ ให้ทำการกรอก username ที่เป็นแอดมินลงไปครับ โดยหลังจากเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ให้เลือกที่เมนู Admin Tools นะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลือกที่คำว่า User ต่อมาให้เลือกไปที่ New User ทางเมนูด้านขวานะครับ หลังจากนั้นให้ระบุชื่อและนามสกุลของ User ที่จะใช้งานครับ ต่อมาให้ทำการกรอกอีเมลลงไปครับ แล้วมากำหนดที่ username ครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นตัวย่อ IMP นะครับ หลังจากนั้นให้ใส่ password ของ user ลงไป 2 ครั้งครับ และสามารถเลือกที่ create ได้เลย แต่หากต้องการจะแบ่งกลุ่มนะครับ ก็สามารถทำได้ ให้ทำการ Search กลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Add ครับ แล้วเลือกไปที่ Create User ระบบจะแจ้งเตือนว่าการสร้างชื่อผู้ใช้สำเร็จแล้วนะครับ โดยเราสามารถเข้าไปเช็คที่ User ที่ได้ลงทะเบียนไว้ได้เลยครับ ซึ่งหลังจากเข้าระบบมาแล้วนะครับ ก็จะพบกับหน้าโปรไฟล์ทางด้านมุมขวาบนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นชื่อที่เราได้ตั้งเอาไว้นั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการแก้ไข Metadata จากปุ่ม Edit Property ครับ โดยคลิกที่เอกสารที่เราต้องการแก้ไขครับ จากนั้นให้เลือกที่ปุ่ม Edit ในเมนู Property ครับ จากนั้นกรอกข้อมูลที่ต้องการลงไป เช่น อายุของเอกสาร เลขที่บัตรประชาชน และชื่อนามสกุลครับ จากนั้นกด Save ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะค้นหาเอกสารของเราได้ง่ายขึ้นครับ ต่อไปวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ให้เลือกที่เอกสารและคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลยครับ โดยเอกสารก็จะถูกดาวน์โหลดมาที่ด้านล่างนะครับ พร้อมที่จะนำไปใช้งานได้เลยครับ การอัปเดตเอกสารนะครับ ให้คลิกที่ปุ่มอัปเดตได้เลย จากนั้นหน้าจอจะให้เลือกไฟล์ หรือเลือกเวอร์ชันเอกสารได้เลยครับ โดยที่เราสามารถใส่หมายเหตุของเอกสารนั้นๆ ได้เลยครับ จากนั้นให้เลือกไฟล์ที่ต้องการอัปเดตครับ หลังจากนั้นให้คลิกที่ปุ่มอัปเดตปุ่มสีน้ำเงิน เอกสารก็จะถูกอัปเดตลงไปแทนที่ของเดิม โดยที่เราสามารถตรวจสอบประวัติการแก้ไขได้ที่เมนู Drop Down History ครับ ระบบก็จะขึ้นข้อมูลของการอัปเดต มาให้ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันเอกสาร ชื่อของผู้แก้ไข วันที่และเวลาการแก้ไข รวมถึงหมายเหตุของการอัปเดตเอกสารด้วยครับ ต่อไปเป็นการคัดลอกเอกสารไปยังโฟลเดอร์ต่างๆครับ ให้คลิกที่เมนู Copy to จากนั้นให้เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะนำส่ง ต่อมาเป็นการย้ายเอกสาร โดยเลือกที่เอกสารนะครับ และให้คลิกไปที่ Move to และเลือกโฟลเดอร์ที่จะนำส่ง จากนั้นกดโอเคครับ และต่อมาการลบเอกสารก็สามารถเลือกและคลิกที่ปุ่ม Delete ได้เลยครับ ต่อมาเป็นการอัปโหลดเอกสาร คลิกที่ปุ่มอัปโหลด โดยสามารถเลือกไฟล์หรือลากวางได้ ต่อมาคือการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ โดยคลิกไปที่ Create Folder โดยสามารถอัปโหลดเอกสารเดิม หรือสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ครับ ขั้นตอนการสร้างโฟลเดอร์ใหม่แค่กรอกชื่อ แล้วเลือกที่ Create ครับ ต่อมาคือการอัปโหลดโดยการเลือกไฟล์ ให้คลิกไปที่ Upload และทำการคลิกที่ปุ่ม Insert ที่อยู่ตรงกลาง และเลือกเอกสารที่ต้องการเลยครับ ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนการ Export ไฟล์ ให้คลิกที่ปุ่มเมนูรูปกระดาษ ข้างคำว่า Upload เอกสารที่เลือกจะถูก Export และถูกส่งไปยังโฟลเดอร์ดาวน์โหลด โดยเราสามารถคลิกเข้าไปใช้งานในเอกสารได้ทันทีครับ